นี่ก็เป็นเช้าที่สดใสมากค่ะทุกคนก็ยังง่วงนอนอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะรีบไปสนามบินกันเนาะเพราะว่าก็เป็นไฟเช้านะคะ แล้วก็คือคือเราห่างไกลกับแบบสนามบินมาก โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะว่าเตจะพาไปเที่ยวไหน
ตอนนี้นะคะเราก็ใช้สายการบิน แอร์เอเชียนะคะ ในการเดินทางไปเที่ยวนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินชายเลียงเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เชียงใหม่แล้วอยากจะบอกว่าอากาศดีมาก เห็นไหม ขนาดอยู่ในสนามบินนะเนี่ย ตอนนี้คือฝนตกนะคะ จะให้ดู
ตกหนัก
เออ
หนัก
นี่ แล้วเราจะมาดูหน้าคนที่มารับเราช้านะคะ เขาจะมีจิตสำนึกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูกันจ้า ดูโฉมหน้ามันโฉมหน้า
รอกูดันไหม
อีแล้ว
ขึ้นรถมาแล้วสามบาทมันขนาดกำลังดี
อ่าเดี๋ยวเราจะไปไหว้เลยนะ
พระธาตุทันใจค่ะใครอยากขอแฟนขออะไรขอได้ทุกอย่างนะคะ
เออ ใช่เราเราเขาเราท่านให้จริงๆนะ คือเราอะ
แต่มึงก็ต้องแบบทำตัวดีนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ปีที่แล้ววันที่เรามาเราพูดว่าแบบให้เราได้ไปแบบอเมริกา แล้วก็ถ้าไม่ได้ไปอเมริกายังไม่ได้ host อย่างเงี้ย ก็คือให้ได้งานที่ไทย เราก็ได้ทั้งคู่เลยนะ เราก็เลยเท host อเมริกาไปแล้วเราก็ทำงานที่ไทย แต่เราจำไม่ได้ว่าเราอะบนอะไรไว้หรือเปล่า ก็วันนี้ก็จะมาถวายแล้วกัน เป็น
ขนลุกเลยอ่ะ
เป็นอะไรวะพวงมาลัยใช่ไหม
พวงมาลัย
เออ ก็ลองมาดูนะ อันนี้ก็แล้วแต่แบบ เขาเรียกว่าไงวะ ความเชื่อใช่แล้วแต่ความเชื่อแต่สำหรับเราอะ ท่านให้นะเออ แต่เราจำไม่ได้จริงๆว่า ปีที่แล้วเราพูดว่า เราจะถวายอะไรหรืออะไรเงี้ย คือเราลืมอันเนี้ยเป็นข้อเสียของเราแต่แต่วันนี้เราจะมาถวายพวงมาลัยให้ท่าน
มาค่ะ
นี่นะคะ
ร้านร้านร้านเนี้ยเขาชอบแบบ
ก็อันนี้คือหนึ่งร้อยบาท
แบบทำแบบดีๆเก๋ๆให้อ่ะ
อ่าทุกคน
เพราะแต่ร้านอื่นบางทีเขาจะแบบเป็นแต่เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแต่พวงมาลัย
ถึงแล้วนะคะวัดพระธาตุดอยคำ
วัดพระธาตุดอยคำนะคะ
ทางขึ้นก็จะแบบอันนี้อยู่นะ
นี่
ตอนนั้นอะที่มา
มึงไม่คิดไง ถ้าใครที่ขับรถไม่ชำนาญแนะนำให้เรียกผมไปขับให้นะครับ
ไม่ต้องค่ะ เนี่ยทุกคนเราขับรถต้องระวังหน่อยนะ ทางค่อนข้างที่จะชันมาก ตอนนี้ก็จะเป็นการวนรอบที่ห้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่ คือคนเยอะมากจริงๆวันนี้เยอะมากๆนะ
กูจะขึ้นไปลานจอดรถรอบที่สี่แล้ว
ห้าป่ะ
เออห้าแล้ว แล้วกูก็ไม่เคยได้เข้าสักรอบนะครับ รอบนี้กูจะได้เข้าไหมไปลุ้นกันนะครับผม
มาจ้า
รอบนี้ได้เข้าแล้วครับทุกคนกูดีใจมากแม่ กูวนจนได้เข้าแล้ว
ทุกคนต้องวนห้ารอบนะคะถึงจะได้เข้า
เออกูนึกว่าเวียนเทียน
นะคะคือคนเยอะมาก
All the lights go down, I'm feeling high and drunk. Close my eyes and I can't stop thinking of you.
สภาพ คืออะไรอ่ะ เสื้อ
ไปกี่วันถามหน่อย
คืนเดียวเหรอมึง
เออ
คืนกูงงมาก
อันนี้ก็เอาไปเผื่อพวกมึงไงว่ามันหนาว
อ่า
ใช่ใช่โอเค อ่ะ
เออ
เก็บ
มีอีกมีอีกอะไรวะ
เยี่ยม
อันนี้คือแก้ว ไปสามคน โอเค เก็บ
อ่า มีอีกนะ ฟังเสียงค่ะ
อ๋อ
ฟังเสียง
ยี่ห้ออะไรไหนโอ้ยดูไม่ได้
เอ้ยบอกไม่ได้
มุกนี้เล่นซ้ำมิซ่า
เอากล้องมาข้างหน้าแล้วมึง
โอเค
โอเค เดี๋ยวรอกีตาร์นะคะกำลังจะขึ้นไปเอากีตาร์อีก
โอเคค่ะ
ก็คือเอามาถ่ายรูปไม่ได้เอาไปเล่น
ใช่
We've shared dreams under open skies. We've loved far and we've traveled wide. But the best is yet to come. We danced out late in the pouring rain. Never lost hope, never lost the flame. And the best is yet to come.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านไออุ่นหนาว
ทำไมคนหาไม่เจออะ
เริ่มเย็นละ
นะคะนี่บรรยากาศดีมาก ฝนตกนะคะ
เจอแต่อะไรอ่ะ
นี่เราก็มีสาวน้อยสองคนมาด้วย น้องอะไรนะ น้องส้มกับน้อง มะปรางน่ารักมากเป็นเด็กที่ไหนคะ อ่ะเรามาอยู่อะไรเชียงใหม่คะ อ๋อ
เอ๊ะ
นครนายกมีอะไรดีคะ
มีหนูสองคนนี่แหละค่ะ
อ่านี่นะคะ อันนี้ก็เก็บทุกอำเภอแล้วนะคะ นี่ เก็บอะไรใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม ตอนนี้เรากำลังจะไป คาเฟ่ นี่ นี่คือแอร์นะจ๊ะ ไม่ขอดูหน้าไม้หน่อย หน้าสดมาก กี้แวะซื้ออะโวคาโด โลละห้าสิบบาทเอง ทั้งหมดนี่เจ็ดสิบห้าบาท ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่ศาลากาแฟนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศคือร่มรื่นมาก นี่ เค้กมะพร้าวนะคะ เขาบอกว่าอร่อยมากที่ร้านนี้มาต้องสั่ง ตอนนี้เราจะมารับน้องน้องตกเครื่อง มารับน้องค่ะน้องตกเครื่องนะคะ ตอนนี้
เห็นน้องยัง
นี่เรามาดูหน้าตาคนตกเครื่องนะคะ
คนตกเครื่อง
อะไรนะคะ ตกเครื่องเหรอคะ ตกเครื่องค่ะ น่าสงสาร
คุณวายคะรู้สึกยังไง
รู้สึกดีมาก
รถจุก ก็นะคะต้องขอโทษพี่เขาด้วยนะคะ ที่เราถอยหลังลงมานะคะ มองไม่เห็นไงเนาะเอาแบบถ่ายทะเบียนไหมซื้อหวย ซื้อหวยเหรอ นี่อีทีค่ะ แล้วก็คู่กรณีพี่เขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้เขาก็ซวยเหมือนกัน เขาตกเครื่อง แล้วน้องเราสองคนนั้นก็ตกเครื่องเหมือนกัน อืม โอเค เดี๋ยวเรียกประกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่ต่อ แต่ต้องเคลมก่อนนะ
ทุกคนคะ คือเราไปเช็คอินโรงแรมผิด โอ๊ย
มันเป็นวันซวยมากเลยอ่ะ
คือวันนั้นเป็นวันซวยจริงๆนะอ่ะรถชนนะคะ ไม่พอ ก็คือเช็คอินผิด โอ๊ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมแล้วนะคะ พี โอ อาร์
นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะถึงสิ้นเดือน ก็คือราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องกัน ก็จะมีน้ำฟรีนะคะ ได้แค่น้ำนะ เบียร์ไม่ฟรีค่ะ
ไม่มีใครฟรีมึงหรอก
<laughs> นี่นะคะ โรงแรมก็น่ารัก ดูดีมีสระว่ายน้ำด้วย เขากำลังทำความสะอาด นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะ
เลิศค่ะ
ทุกคนห้องสวยมาก ดูเข้ามาข้างในสิ คือแนนกับมาเจ้านะคะ ได้ราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท แล้วห้องอย่างเงี้ย
ใช่
สวยมาก ดูดู
สวยมากเวอร์ค่ะ อันนี้ทีวีใหญ่เวอร์วังนะคะ กูได้มารีวิวให้ของมันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย
ขอถ่ายก่อนนะ
ไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำคือดี
อีเดี๋ยว
ตอนนี้เราอยู่ต่องเต็มโต๊ะนะเจ้า
กินเนื้อ
ข้าวมื้อแรกของเราในสองวัน เกลียดยังไงจะเจออะไรแบบนั้น
นี่นะคะ
น้องมอบอลไปแล้วหนึ่งแบบที่ปาก
น้ำพริกหนุ่ม
ไม่น่าไม่น่าพามาเจอพี่เขาเลยนะ
อันนี้
หรือน่าจะไปเที่ยวคนเดียว
ต้มแซ่บเนื้อ โอเค
แล้วก็ไก่ทอดน้ำปลา
ไอ้แล้วผักแมวกูอ่ะ
ที่บอกความรู้สึกนี้ ขับรถไปจุ๊บเขาอะ
กูอยากกิน กูติดต่อกันอ่ะจะร้องไห้
เป็นการชนกันที่แบบ
หาคนมาดามใจให้กูหน่อย
อย่างวะ พี่คะ
เราก็จะช้อปปิ้งกันก่อนนะจ๊ะ นี่คือจะเป็นร้านคาเฟ่ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่สองสาม
สะสะ
สามแล้วสามแล้วสาระหนึ่ง
สามอ่า โอเคอ่ะค่ะเชิญ
คอนเทนต์หนึ่ง
เชิญค่ะ
อ่ะไป
นี่นะคะก็เป็นร้าน น่ารักนะคะ
ร้านหนึ่งห่างกันหนึ่งกิโล
บ๊ายบาย
ของอย่าลืมของหลังรถ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนก็พาเรามาร้าน Good View นะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่เขาบอกว่าได้แค่แบบฟังเพลงก็
ก็เลิศแล้วอ่ะไป
เลิศแล้ว เก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อย นะคะร้าน Good View ร้านดี
มาก
ก็อยากจะบอกว่าเชียงใหม่รอบนี้มายกับมายกับจุก็คือสุดอีกแล้วครับ
สุดตลอดอะมาทีไร
ปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือตีสี่
อืม
ปีนี้ตีสองก็คือเบาๆหน่อยอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้ไป warm up เลยนะ คือแบบ อันนี้ warm up ยังอยู่อยู่ในแขน
ในแขน
โต๊ะเต็มจ้ะแม่ ต้องไปกู๊ดวิวแทนนะคะ แต่ว่ากู๊ดวิวคืองานดีมากเหมือนกัน ก็ใครที่ชอบ target ที่แบบว่าอายุ สามสิบ ขึ้นนะคะ ต้องไปกู๊ดวิวนะคะ เยี่ยมพี่เขาบอกว่าเปิดห้าโมงเย็นปิดประมาณเนี่ยตีสามตีสี่เนาะ
อืม
ก็ขายสำหรับคนเมาเหล้าอ่ะ อย่างอีไมค์อ่ะอะขี้เมา เมาที่กรุงเทพไม่พอยังต้องมาเมาที่เชียงใหม่อีก งงมาก
มึงอย่าขาย
Good morning Good morning ทำไมหน้าบวม แล้วทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ กับการอยู่เชียงใหม่วันที่สามนะคะ กินเบียร์ทุกวันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์เพราะว่าเพื่อนเราไม่ว่าง แล้วก็รถก็คือจะต้องเข้าอู่ใช่ปะเพราะเมื่อวานนี้เราไปจุ๊บดากคนมานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์ทัวร์รอบเชียงใหม่นะคะ เราจะไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นไหน
โอเค
นะคะ เราก็จะไปกับรถรุ่นนี้
รุ่นไหนคะ
ชื่ออะไร รุ่นอะไรวะ
รุ่นฟิลาโน่ค่ะ
ฟิลาโน่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์นะคะ
ไป
ค่ะตอนนี้นะคะแนนก็มาคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Analog นะคะ เป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นที่ล้างฟิล์มกล้องฟิล์มนะคะ บรรยากาศร้านดีมาก แนะนำถ้าใครมาเชียงใหม่ต้องมาร้านนี้ เดี๋ยวจะ plan เดี๋ยวใช่จะให้ดูบรรยากาศ นี่รอบข้าง แล้วก็มีเจ้าแมวเหมียวนี่เขาหลับกันอยู่
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
ค่ะใช่ค่ะหาทางลงก่อน นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพ
นะคะเมื่อกี้เราก็เล่นกับนกมาขำไม้มากเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้นะคะ ปัดนกค่ะปัดนก
ทำอย่างนี้ค่ะ
โอเค นี่ก็จะถึงเวลาเราจะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไง ก็เชียงใหม่ทริปนี้ก็ เยี่ยมจริงๆ
ครบทุกรสค่ะ
เออ ใช่แบบต้องไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างว่าเรามาเชียงใหม่แล้วเราเจออะไรบ้างนะคะ ติดตามด้วยนะจ๊ะ ส่งหน่อย คุณครู
วันนี้เต็มยศมารับเลยเนี่ย
เฮ้ยคุณครู
<laughs>
พี่กูมีของที่จะให้มึงก่อนที่กูจะกลับกรุงเทพนะคะ
รักรักเลยค่ะ กระดาษทิชชู่
กระดาษทิชชู่นะจ๊ะ
รถกูทำได้ทุกอย่างเพราะมีกระดาษทิชชู่แล้ว คิดเอาเองว่าทำอะไร
รถอีทีจะบอกให้ว่ารถมันกระดาษทิชชู่เยอะมาก ทุกคน ก็คิดเอา
เสียบเสียบมึงเสียบ
คิดเอานะคะว่ามันมีไว้เพื่ออะไร
เสียบตรงนี้ที่มึงเนี่ย
Thank you มาก ได้เวลากลับกรุงเทพแล้วเศร้ามากจ้าค่ะ
เศร้า
ตอนนี้นะคะก็นั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ของแนนก็จะขึ้นประมาณหกโมงสี่สิบห้านะคะ ก็ก็จะเป็นทริปที่ทริปเชียงใหม่กับมายอะครั้งที่ครั้งที่สี่ป่ะหรือครั้งที่สามอะครั้งแรกมากับมหาลัยอ่ะครั้งที่สามนะคะ
สาม
แล้วก็คือครั้งนี้มากันสองคนนะจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แล้วก็มีเรื่องที่มันแบบว่า เยอะแยะไปหมดก็เก็บไว้ที่เชียงใหม่เนาะอะไรที่เคยพูดกันไว้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
ก็เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ ช่อง Nanju Day นะคะ แล้วก็เพจนะคะ จุพาเที่ยวด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊าย บาย
There's not much to do
เจอกันกรุงเทพ
when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would.